พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ความดีเกี่ยวกับการให้ ท่านเรียกว่าทาน ความดี อีกประการหนึ่ง ท่านเรียกว่าศีล ความดีสูงสุด ได้แก่ การเจริญภาวนา พูดแบบนี้บางทีเราอาจมองไม่เห็น เพราะว่ายกประเด็นยาวเกินไป มันเป็นการข้ามภพข้ามชาติ บางทีเราก็อาจไม่เชื่อ ดีกับชั่วมองกันง่ายๆไม่ต้องข้ามภพข้ามชาติไม่ต้องเอาไกล พิสูจน์ได้ที่นี่เดี๋ยวนี้ พิสูจน์ที่ไหนพิสูจน์ที่ใจของตัวเรา เอาที่ใจเราเนี่ยลองคิด แล้วดูความคิดให้ทัน คิดดีๆ แล้วดูว่าเรารู้สึกอย่างไร พิสูจน์กันตรงนี้ แล้วก็คิดอีกอย่างหนึ่ง คิดไม่ดีไม่ดีแล้วมาดูว่าเรารู้สึกอย่างไร คิดดีๆ เอาคิดจะให้อะ คิดจะให้ จะเอาของไปให้ใครสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็เตรียมของห่อของถือของมาอยากจะให้ พอให้แล้วรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง เคยสังเกตไหม สบายใจไหมให้แล้ว คิดอีกอย่างหนึ่ง จะหาโอกาส ขโมยเอามาเป็นของเราให้ได้ แล้วลองดูนะว่าคิดแล้วเป็นอย่างไร ใจ เล่าร้อนไหม ใจเดือดร้อนไหม คิดเท่านี้ก็มองเห็นแล้ว คิดดี คิดแล้วมีความสุข คิดไม่ดีไม่ดีคิดแล้วมีความทุกข์พิสูจน์ได้ตรงนี้ไม่ต้องไปไกล บางที ยกอารัมภบท ยาวเกินไปมองไม่เห็น จิตของเราเนี่ยมองดูจิตทางเราเข้าใจทันที คิดเมตตาคิดกรุณาคิดช่วยเหลือ คิดให้คนอื่นเขามีความสุข คิดให้คนอื่นเขาได้ดิบได้ดีมีความสุข ความคิดอย่างนี้เป็นความคิดที่คิดแล้วสบายใจ คิดอีกอย่างหนึ่ง คิด ว่าทำอย่างไรจะให้เขาได้รับ ความเดือดร้อน ให้สาแก่ใจเนี่ย ให้เขาได้รับความทุกข์ ลองดูสิลองคิดดู จิตว้าวุ่นจิตวุ่นวาย จิตไม่สงบจิตซัดส่าย จิตถ้าเรามองจิตจะเห็นว่าจิตเต้นแรง มองจิตไม่เห็นก็เอามือคลำที่หัวใจหัวใจจะเต้นตะกุกตะกักตุ๊บตุ๊บตุ๊บเต้นหนักเต้นแรง ลองคลำดูนะ ถ้าเราคิดดีๆ ระบบหัวใจเนี่ยจะราบเรียบ แสดงปฏิกิริยามาถึงลมหายใจ หายใจติดติดขัดขัดตะกุกตะกักคิดไม่ดีถ้าคิดดี ระบบหายใจเดินราบเรียบ นี่ อานุภาพของจิตอานุภาพของความคิด พระพุทธเจ้า จึงสอนพวกเราไว้ ว่า ให้เรานั้นเนี่ย ไม่ประมาท รีบ กระทำกิจ ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง แล้วเมื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ให้เผื่อแผ่ผู้อื่นด้วย เรามีความสุขให้คนอื่นมีความสุขด้วย เรา ทำความดีแล้วเรามีความสุข เราคิดดีแล้วเรามีความสุขบอกคนอื่นให้เขารู้ด้วย ให้คนอื่นเขามีความสุข เราจะได้รับสุขมากขึ้น เมื่อ เรา บอกต่อ บอกอุบายวิธีให้คนอื่นเขาได้รู้ ท่านเลยสอนให้เรากระทำกิจของตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท แล้วก็กระทำกิจของผู้อื่นให้ถึงพร้อมบริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาท คราวนี้จะทำคุณงามความดี ชีวิตของคนเราเกิดมาด้วยอำนาจของบุญของกุศล ถ้า เรา ทำบุญทำกุศลต่อ การเกิดใหม่การอุบัติขึ้นใหม่ ก็จะส่งผลมา แบบที่เราได้รับอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ทำบุญทำกุศลต่อ ชีวิตภายภาคหน้าไม่รู้จะเป็นอย่างไร คนเราเนี่ย คนโบราณชอบพูดว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ นั่นเป็นคำพูดของคนโบราณ แต่คนสมัยใหม่เนี่ยเขาแข่งบุญแข่งวาสนากันได้เชื่อไหม โยมเชื่อไหมตรงนี้ แข่งบุญแข่งวาสนากัน แข่งได้ พูดกันคนละมุม คนโบราณพูดในลักษณะ บุญกุศลเก่าที่ส่งผลมาในภพนี้ ไอ้บุญกุศลเก่า <coughs> ที่ส่งผลให้เรามาเกิดเนี่ยมันแข่งกันไม่ได้บุญเขา ก็ของเขาบุญเราก็ของเรา มันส่งผลได้เท่านั้นเนี่ยมันเป็นบุญเก่า แต่เราพูดว่าแข่งบุญแข่งกุศลแข่งกันได้เราพูดถึงบุญใหม่ บุญใหม่ที่เรากำลังกระทำใหม่ แล้วจะส่งผลไปในภพใหม่ภูมิใหม่อันนี้แข่งกันได้ถ้าเราเข้าใจ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันได้ บุญ กุศลนั้น ของใครก็ของคนนั้น เรา มามองคนมีบุญเป็นตัวอย่าง คนมีบุญ คนมีบุญทำอะไรอะไรก็ดีหมด แต่คนไม่มีบุญเนี่ย หรือมีบ้างไม่มีบ้างทำอะไรอะไรก็ไม่ค่อยดีทั้งหมด ลอง นึกถึง ในหลวงของเราเนี่ย นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา พระองค์จะเสด็จไปที่ไหนก็แล้วแต่ เขาจัดสถานที่ไว้เรียบร้อย ถ้าพระองค์ไม่ทอดพระเนตรทางทีวีจะมองไม่เห็นเลยว่ารถกรุงเทพมันติดแบบไหนมองไม่เห็นนะ เพราะตอนพระองค์เสด็จนั้นรถไม่เคยติดเลย มันวิ่งสะดวกสบาย แต่เราจะไปไหนแต่ละครั้งเป็นไงบ้างรถมันติดเอาติดเอา เหมือนกันไหม คนมีบุญจะไปไหนก็สะดวกสบาย สถานที่เขาจัดไว้เรียบร้อย บุญกุศลเนี่ยท่านบอกว่า ส่งผลเนี่ยส่งผลได้สองสถานะ บาปก็เหมือนกัน ส่งผลอย่างไรอ่ะ บุญกุศลส่งผลตอนที่เรามีชีวิตอยู่นี้นี่แหละประการหนึ่ง กับบุญกุศลส่งผลหลังจากเราตายแล้ว ส่งผลไปอุบัติ เกิดขึ้นในภพใหม่ภูมิใหม่ ถ้าบุญกุศลส่งผลให้ไปเกิดในภพใหม่ภูมิใหม่ เขาเรียกว่าปฏิสนธิ ผล ถ้าบุญกุศลส่งผล ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เขาเรียกว่าปวัติผล ผลเกิดขึ้นในปวัติการ กับผลเกิดขึ้น ในปฏิสนธิการ บุญกุศลส่งผลเป็นอย่างไร บุญกุศลส่งผลเนี่ย ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ บุญกุศลส่งผลต้องสบายใจ บาปอกุศลส่งผลทุกข์ใจ คราวนี้ สบายใจมาจากไหน สบายใจเนี่ย ทุกข์ใจมาจากไหน ลองช่วยกันคิดนะ ช่วยกันคิดบ้าง พูดไปพูดมาเวลามันจะหมด เวลามันเร็วเอาเร็วเอา ลืมมองเวลา เลยเลี้ยงยายาวนานไปหน่อยหมอเลี้ยงยา นักพูดเลี้ยงเวลา บุญกุศลเนี่ย บุญกุศลส่งผลให้สบายใจ สบายใจมาจากไหนสบายใจเนี่ย เคยสบายใจไหม มาจากไหนไม่รู้หรือ สบายใจ ไม่ได้มาจากไหน มาจากการเห็น เห็นสิ่งดีๆแล้วสบายใจไหม เห็นสิ่งไม่ดีไม่ดีแล้วเป็นอย่างไร ไม่สบายใจ ได้ยินเสียงเพราะๆแล้วสบายใจไหม ถ้าได้ยินเสียงไม่เพราะแล้วเป็นอย่างไร ไม่สบายใจ เวลาดมกลิ่นถ้าเป็นกลิ่นหอมๆก็รู้สึก สบายใจ แต่ถ้าเป็นกลิ่นเหม็นๆก็รู้สึกลำบากใจ ไม่สบายใจ เป็นไงเขา เลี้ยงข้าวต้มกัน อร่อยไหม ฮะ อร่อยหรือไม่อร่อย อร่อยแล้วรู้สึก สบายใจถ้าไม่อร่อยก็รู้สึกหงุดหงิดใจใช่ไหม ลองดูไหมปิดแอร์สักเดี๋ยวหนึ่ง เอาไหม เครื่องสัมผัสทางร่างกายเนี่ยหนาวเกินไปร้อนเกินไปไม่สบายใจเย็นพอดีพอดีแบบขณะนี้ สบายใจ บุญกุศลส่งผลมาตรงนี้ ถ้าบุญกุศลส่งผลเห็นทำให้เห็นแต่สิ่งดีๆได้ยินก็ได้ยินแต่ข่าวดี เวลา ได้กลิ่นก็เป็นกลิ่นดีๆลิ้มรสอาหารก็เป็นอาหารดีๆรสดี เครื่องสัมผัสทางกายก็พอดีพอดี ถ้าบาปส่งผลในประวัติการเห็นก็เห็นแต่สิ่งที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี ได้ยินก็ได้ยินแต่ข่าวร้าย ได้ยินแล้วเกิดอาการหวาดผวา ได้กลิ่นก็กลิ่นไม่ดี ลิ้มรสก็รสไม่ดีสัมผัสก็สัมผัสไม่ดี เรื่องเลวร้ายทั้งหมด มาลุมเร้าสู่ตัวเราเมื่อบาปส่งผล ถ้าบุญส่งผลจะเป็นเรื่องดีๆทั้งหมด ร้ายๆก็กลายเป็นดี บาปส่งผลดีๆก็กลับกลายเป็นร้าย จะไปทำดีกับใครเขาก็มองไปในทางร้ายเคยเป็นบ้างไหม นั้นบาปกำลังส่งผล อย่าไปโทษเขานะบาปเราเอง บุญเราเองเราทำไว้ พระพุทธเจ้านั้นท่านเป็นห่วงเราก็เลยสอนว่าอย่าประมาท ประมาทในการกระทำกรรม ให้เร่งกระทำกรรมดี ทำกรรมดีจะส่งผลดีทำกรรมไม่ดีจะส่งผลไม่ดีไม่ดี ชีวิตของคนเราเราปรารถนาอะไรเราปรารถนาความสุข สุขเกิดขึ้นจาก การกระทำดี สุขเกิดขึ้นจากการคิดดี พูดดีทำดี คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี ทุกทางใจเกิด ในการดำเนินชีวิตในเบื้องต้น ในการดำเนินชีวิตในบั้นปลาย พระพุทธเจ้าท่านต้องการให้เราแสวงหา ทางหลุดพ้น ทางหลุดพ้นก็คือหลุดพ้นไปจากความทุกข์ มีกายกายต้องทุกข์อยู่อย่างนี้ตลอดไป จะให้กายไม่ทุกข์เป็นไปไม่ได้ มีใจ ก็ยังกังวลใจอยู่ตลอดใช่ไหม กังวลยังไม่หมดความกังวลใจ จะพ้นจากความทุกข์ ต้องหลุดพ้นต้องทำใจให้หลุดพ้น หลุดพ้นที่ไหนหลุดพ้นที่ใจ วาระสุดท้าย ต้อง ทำใจให้เข้าถึงธรรม ฟังพระท่านสวดตอนเย็นเนี่ย ท่านบอกว่าสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินทติเทเอสมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ ท่านแสดงถึงสังขาร สังขารทั้งหลายนะ ว่าบุคคลเนี่ยถ้าเห็นสังขาร เป็น ของเสื่อมไปสิ้นไป เห็นสังขาร เป็นทุกข์ เห็นสภาพธรรมเป็นอนัตตา นั่นคือทางหลุดพ้น นั่นคือทางดับทุกข์นั่นคือทางถึงพระนิพพาน ที่พระท่านสวดกันที่เราฟังกันเมื่อสักครู่นี้นะ นั้นเราจะเข้าถึงความหลุดพ้น ต้อง มองดู สังขาร สังขารคืออะไรร่างกายและจิตใจ ร่างกายและจิตใจของคนเราเนี่ย เสื่อมไปสิ้นไป แปรเปลี่ยนไปเป็นอนิจจัง สังขารคือร่างกายและจิตใจของคนเราเนี่ย เป็นทุกข์ แล้วก็สภาวะธรรมทั้งหมดเป็นอนัตตา ใครเข้าถึงตรงนี้ได้ใจจะไม่เป็นทุกข์ใจเราจะไม่เป็นทุกข์ เลยไป5 นาทีนะ จบลงตรงนี้ คิดว่าจะไม่เกิดประโยชน์ ขอต่อเวลาอีกสัก2 นาทีนะ ท่านต้องการให้เราเห็นตรงนี้ เห็นอะไรอ่ะ เห็น ใจ ภาษาธรรมะท่านเรียกว่าสังขาร เห็นสิ่งที่มาปรากฏแก่ใจ สรุปกันง่ายๆเห็นใจ ใจเราเนี่ย กับ สิ่งที่มาให้ใจเรารับรู้ เอากันอย่างตรงๆนะ มองเห็น เป็นของไม่เที่ยง เที่ยงไหมใจเที่ยงหรือไม่เที่ยง เราก็เห็นกันแล้วเนี่ยนะ เห็นแล้วใช่ไหม ยังไม่เห็นนะ จะดับทุกข์ได้ต้องไม่ประมาทพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ไม่ประมาทวาระสุดท้ายไม่ประมาท ให้เฝ้าติดตามดูใจตลอด ไม่ประมาทหลายระดับนะ ว่ากันหลายระดับ ก็ คงพอจับประเด็นได้นะ อยากจะเข้าใจพิสดารก็ต้องติดตามตอนต่อไป วันนี้คงพอสมควรแก่เวลานะ อาตมาได้ใช้เวลาบรรยายมาพอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศล ที่ พวกเราทุกคนพากันกระทำ ใน ข่าวครั้งนี้ ให้เราพร้อมใจกัน น้อมรำลึกนึกถึงคุณพ่อดำรงจันทร์เจ้าชาย ทำใจนิ่งๆแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งไปให้ คุณพ่อดำรงจันทร์เจ้าชาย หากแม้นว่าคุณพ่อดำรงจันทร์เจ้าชาย สถิตสถานอยู่ณวิมานแมนแดนใด พอทราบข่าว ที่บรรดา บุตรธิดาภรรยาญาติสนิทมิตรสหาย กระทำอุทิศมาให้ ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ทันที ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เอวังก็มีด้วยประการฉนี้